สวัสดีครับ ผมอาจารย์คิวนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาดูดวงของคนที่เกิดในทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ ดวงช่วงวันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 15 เมษายน 2566 นะครับ ช่วงดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีทั้ง 12 ราศีช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์จะต้องชี้นำในเรื่องของการดูดวงก่อนครับว่าการดูดวงเนี่ยที่จะทำให้เราดูดวงได้อย่างแม่นยำนะครับ เราจะต้องรู้ในเรื่องของวันเกิด วันที่เกิด เดือนเกิด และเวลาเกิดอย่างชัดเจน การที่เราทราบเวลาเกิดนะครับ เราจะสามารถคำนวณลัคนาราศีเกิดได้ การดูดวงจากการคำนวณลัคนาราศีเกิดนะครับ จะเกิดความแม่นยำสูงมากนะครับ หรือการทำนายดวงของแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์จะมีความแม่นยำและตรงกับคนที่รู้ลัคนาราศีเกิดนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่รู้ลัคนาราศีเกิด หรือไม่ทราบเวลาเกิดนะครับ อาจจะดูดวงได้จากราศีเกิด ซึ่งการดูราศีเกิดนะครับ ดูจากวันที่เกิดและเดือนเกิดนะครับ แต่อาจารย์ต้องบอกและเน้นย้ำอย่างนี้นะครับ ว่าการที่เราดูดวงจาก ราศีเกิดนะครับ จะค่อนข้างมีความแม่นยำน้อยกว่าการดูดวงจากลัคนาราศีเกิดนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรช่วงประจำวันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 15 เมษายน 2566 ว่าดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มที่ดวงดาวนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับดาวการงานและดาวบริวารของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั่นคือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เขาเป็นภพเรือนกัมมะหรือการงาน หรือภพเรือนปุตตะ หรือเรียกอีกอย่างว่าภพเรือนบริวาร ดาวศุกร์ย้ายจากภพเรือนพันธุคือครอบครัวเข้าสู่เรือนปุตตะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 ดาวศุกร์เขาอยู่ในภพเรือนพันธุอยู่กับพระราหูซึ่งเป็นภพเรือนการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร อาจารย์พูดอย่างนี้นะครับว่าดาวศุกร์กับดาวพระราหูเขาเป็นคู่ศัตรูกันก็จริงนะครับ แต่ดาว การงานเขาไปครองอยู่ตรงนั้นนะครับ การงานกับการเงินอยู่คู่กันเป็นยังไงครับ การที่ได้งานมาแบบที่ดีนะครับ ดาวการงานเดินดี ดาวการงานเดินอยู่ในเรือนการเงิน คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ช่วงต้นเดือนช่วงวันที่ 1 หรือถึงวันที่ 15เนี่ยอาจารย์มองว่าในเรื่องของการงานและการเงินยังมีความสำเร็จสูง เพราะอย่าลืมว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินมาอยู่ในเรือนการเงินเมื่อวันที่ 1 มีนาคมอยู่แล้ว ความขยันขันแข็งความอดทนของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร อาจารย์มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ แล้วการงานก็จะทำให้เกิดความสำเร็จทางด้านการเงินสูงมากๆด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่า ดาวการเงินหรือดาวพระราหูนะครับเขาเดินอยู่ในราศีเมษเดินอยู่ในราศีเมษตำแหน่งเขาเป็นเทวีโชค อาจารย์มองว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับครึ่งเดือนแรกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้ววันที่ 8 ดาวศุกร์เป็นดาวการงานและดาวปุตตะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับเป็นเกษตราธิบดี หรือเขาเรียกว่าแข็งแรงอยู่ในเรือนของตัวเองนะครับเป็นในเรือนปุตตะความมั่นคงทางด้านการงานความมั่นคงทางด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรอาจารย์มองว่า ราศีมังกรนะครับหรือลัคนาราศีมังกรเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนเนี่ย ก็เป็น ราศีที่อยู่ในระดับต้นๆที่มีความก้าวหน้าและความมั่นคงค่อนข้างสูงนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอีกดาวอีกดวงหนึ่งที่จะย้ายใน ช่วงวันที่ 14 เมษายน 2566 นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษในวันที่ 14 ทีนี้ดาวพระอาทิตย์เขาเป็นภพเรือนมรณะดาวพระอาทิตย์ย้ายจากเรือนสหัชชะเข้าสู่เรือนพันธุแต่ดาวพระอาทิตย์ไปอยู่คู่กับดาวการเงินและดาวการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับเป็นดาวพระราหูทีนี้ดาวพระอาทิตย์เขาเป็นเรือนมรณะดาวพระราหูเขาเป็นดาวเรือนการเงิน ตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปนะครับก็ต้องบอกว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเนี่ยยังมีความขยันขันแข็งอยู่แต่ก็ให้ระวังเรื่องของปัญหาทางการเงินนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เขาเป็นคู่ศัตรูและเขาเป็นเรือนมรณะด้วยที่เข้าไปอยู่ตรงราศีเมษนะตอนนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะพูดในเรื่องของดาวพระอาทิตย์ที่ย้ายไปหลังวันที่ 15 เมษายนในคลิปต่อไปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรอาจารย์ก็ไม่ค่อยห่วงมากนะครับเพราะว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวตัวตนของเขาก็คือดาวพระเสาร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเดือนที่แล้ว 2566 ไปอยู่ในเรือนการเงินความขยันขันแข็งความอยากได้เงินความอยากมีเงินหรือความตั้งใจในการทำงานประกอบอาชีพของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่ามีพละกำลังสูงเลยที่จะมุมานะในเรื่องของการทำงานและมุมานะในเรื่องของการหาเงินนะครับเพราะว่าตัวตนเขาไปอยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกว่ามีความอยากได้เงินมีความอยากหาเงินมีอยากทำงานเขาเรียกมีความแข็งแรงแบบเต็มกำลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ถือว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2566 นี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะของดวงที่ดีมากๆอาจารย์ก็อยากจะให้คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับตั้งใจมีความอดทนมีความขยันขันแข็งแล้วก็ใช้สติปัญญาในการที่จะวางแผนในเรื่องของการงานและการเงินอย่างดีมากๆนะครับเพราะว่าเป็นช่วงขาขึ้นหรือช่วงดวงที่ดีของคุณนะครับในช่วงของ เดือน เมษายนนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับการดูดวงของอาจารย์นะครับเป็นการดูดวงแบบโดยรวมว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งแต่1ถึง15 เมษายนนี้นะครับการทำนายดวงแบบนี้เป็นการทำนายดวงแบบองค์รวมนะครับไม่ได้เจาะจงหรือระบุบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะการดูดวงแบบละเอียดหรือการดูดวงแบบเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะต้องรู้ในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดเราจะรู้ในเรื่องของดาวในจุดเกิดนะครับว่าดวงดาวในจุดเกิดของแต่ละคนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งใดมีดาวที่เสียลอยอยู่ไหมเวลาดวงดาวย้ายไปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับและอาจารย์ฝากนะครับใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์นะครับหลายๆคนจะได้รู้หรือติดตามเพื่อที่จะรู้ว่าดวงของเราในแต่ละเดือนหรือแต่ละครึ่งเดือนเป็นอย่างไรบ้างและถ้าใครนะครับอยากดูดวงแบบละเอียดและลึกเลยนะครับในดวงกำเนิดหรือจุดเกิดของแต่ละคนนะครับว่าดวงของเราตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันว่าเวลาดวงดาวย้ายแล้วดวงเราจะเป็นอย่างไรบ้างแบบลึกเลยนะครับสามารถติดตามและสามารถทักหาอาจารย์ได้เพจที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ